เดี๋ยวเรามาลองลำจากคอมโบหนึ่งเนาะ ว่าสิเป็นจั่งใด อันตีไปจังหวะนี้เก็บดาบสกิล2ลำลำลำโอ้โหจูด้งบ่ตายเฮ้ย บ่ตายเนาะเพราะเลือดมันหลายเนาะเอาใหม่เอาใหม่ลำจังหวะนี้ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
Hesitate.
โอเคครับผมก็สบายดีสบายเช่นทุกคนเนาะวันนี้เราก็จะมาสุ่มสกินหลิง collector นั่นเองเนาะตอนนี้มันก็เหลือประมาณ3 หา 4 บาทนี่เนาะค่อยก็สิได้เนาะ สำหรับใครที่ยังบ่ฮู้เนาะว่าต้อง สุ่มสกินของ collector แนวใดให้มัน ถูกแล้วก็คุ้มค่าที่สุดเนาะก็สามารถไปเบิ่ง คลิปเก่าของข้อยได้เลยเนาะที่ข้อยอธิบายไปเนาะ เรามาสุ่มกันเลย ว่าจั่งใดโอ้เวกซาน่าเอามาหยังก่อน เรามาสุ่มต่อเลยเนาะว่าสิได้หยังได้เลยบ่โอ้บ่ได้ได้คาถาเวท มาเรามาลุ้นกันบาทสุดท้ายเนาะว่าสิได้หรือบ่ อีกบาทเดียวเท่านั้น ปึ๊บ นี่มาแล้วสกินหลิง collector เนาะ ขี่ดาบอีกโคตรเท่
Fame, a flashy accompaniment.
สกินก็แพงไม่แรงได้ไงบอกเลย นี่ขี่ดาบโคตรเท่ เดี๋ยวเราก็จะมาตั้งค่าเนาะเอาใส่โปรไฟล์เขาเนาะ เราก็มาซอกหลิงที่เราสุ่มได้เมื่อกี้เนาะ นี่เราใส่เลย ขี่ดาบอีกโคตรเท่
Fame, a flashy accompaniment.
เอาเรื่องว่ะ เขาก็มาซ้อมกับบอทเนาะบอทนี่เนาะเขาก็มาลองเบิ่งสกิลเอฟเฟกต์มันเนาะว่าสิเป็นจั่งใด
It's not the process that matters, it's the outcome.
เอาเบิ่งสกิล 2 ปึ๊บเป็นการแทงดาบเนาะเข้าไป สกิลโดดเด้ ปึ๊บปึ๊บได้อยู่สกิล2เอาเบิ่งอันติ
Yet deadly.
ปึ๊บโอ้ได้อยู่ เดี๋ยวเรามาลองลำจากคอมโบหนึ่งเนาะ ว่าสิเป็นจั่งใดอันตีไปจังหวะนี้เก็บดาบสกิล2ลำลำลำ โอ้โหจูด้งบ่ตายเฮ้ย บ่ตายเนาะเพราะเลือดมันหลายเนาะเอาใหม่เอาใหม่ลำจังหวะนี้ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
Hesitate.
ก็จบไปเลยเนาะสำหรับการรีวิวสกินหลิง collector คร่าวๆเนาะ สำหรับใครที่ยังบ่ได้กดไลค์กดติดตามเนาะก็อย่าลืมฝากกดให้หน่อยเด้อ ถ้าใครอยากลิ้นนำก็ สามารถแอด ID มาได้เนาะอยู่หน้าโปรไฟล์เลย ID ข้อย